เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ น่าสนใจจังเลย แบบนี้ขับรถยิงซอมบี้เหรอ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ไหนลองแวะเข้าไปดูดิ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เราไปโซโล่เดียวเลยดีกว่า ไปคนเดียวเลยได้ไหม เออ ไปละ คนเดียวเลย พิวๆ ลุยลุย นะ อะไรอ่ะ หนอ น้องนูบจะไปด้วย อ่ะ มามามา น้องนูบคาโก้คาโก้เนี่ยมา มาไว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  รีบมา รีบมา รีบมาครับ รีบมาครับ ขาดหนึ่ง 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 อะไรก็ไม่รู้ เกมอะไรไม่รู้ มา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  พร้อมลุย พร้อมลุย สี่สามสองหนึ่ง let's go ไป เอาว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมัน ทำไมมันเป็นสีเงี้ย เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ย มันทรงเดียวกับไอ้นั่นเลย เออ มันทรงเดียวกับไอ้ ไอ้เกมนี้เลยนี่หว่า ไอ้ ไอ้ รถไฟมรณะ แต่มันเปลี่ยนเป็นรถแทรกเตอร์แทนว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ไป ผมเป็นคนขับเหมือนเดิม มา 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 เอาอันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้กระเป๋า เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ มายัง พร้อมยัง ไปไปเร็ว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  เวลามีน้อย เวลามีน้อย เวลามีน้อยครับ รีบขึ้น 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 ไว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  เอา เอาเชื้อเพลิงมาใส่เลย เออ หมดยัง เร็วเร็วเร็ว ดึกแล้ว ดึกแล้ว ต้องรีบ เขาบอกคลิกซ้าย control ล็อกเมาส์ จะไปแล้วนะ ไหนขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง เอาครบแล้วนี่หว่า ไป <coughs> อ๋อมันขับเหมือนไอ้นี่เลย ขับเหมือนไอ้รถไฟเลย ไหนดูดิ มันมีอะไรมั่ง เฮ้ย แต่มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าอ่ะ ดูเฟี้ยว เฮ้ย อะไรอ่ะ กด shift นี่อะไรอ่ะ กด shift มันเป็นอะไรวะนะ เอ้า ใครล่วงไปหนึ่งวะนะ โอ้ ตลอดเลยตั้งแต่ไอ้เกมรถไฟแล้วไอ้เนี่ย นะเขาโดดลงไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อนตก เอาแล้วรถมันไหลอีก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดสนิทสนิทก่อน ไม่งั้นมันกระโดดหย่อยๆมา แถวนี้มีอะไรเนาะ มาเร็วมาเร็ว โอ้โห เอ้ย เนี่ยตลอดเลย ตกตั้งแต่รถไฟยันมาขึ้นรถแทรกเตอร์ก็ยัง เอ้ย ขึ้นรถ ขึ้นรถกระบะก็ยังจะตกอีก เวรกรรมแท้ เออ ดูสภาพคาโก้แน่เลยอ่ะดู อะไรวะเนี่ย ไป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 เออ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย เฮ้ยมีบ้านว่ะเดี๋ยวจอดแวะบ้านก่อนแล้วกันนะ มันจะมีอะไรวะเนี่ย จอดไป ลงไปดูดิมีอะไรเนี่ย สำรวจก่อนสำรวจ เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ด้วยวะ อ๋อซอมบี้เหรอนี่แน่ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหซอมบี้มันก็โหดอยู่นะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโหซอมบี้มันดุว่ะเฮ้ย อืมอืมอืม เออเออ โอ้ซอมบี้เอาเรื่องอยู่นะ มีลูกต่งลูกเต่าอะไรของมันด้วยวะเนี่ยเพื่อ ของขึงอะไรก็ไม่รู้ เก็บเก็บไปก่อนแล้วกัน เออเก็บไปก่อน รีโมงรีโมทแล้วพวกนี้เก็บไปก่อน ไปครับไปครับ ไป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  อ๋อกดทีปวิ่งอ๋อ โดดหยง ไปครับพร้อมพร้อมไปไปไปมันมีแต่ไหมบีบแต่ เอาแล้วไอ้คาโก้ไปไหนอ่ะ เออไป ไปครับยาวยาวเฮ้ยมีบ้านอีกแล้วอ่ะบ้านมันเยอะจังวะ เฮ้ยมีม้าด้วยตรงนู้นอ่ะ เออไปลุย เออเออเออเอาเรื่อง เก็บให้หมดเก็บให้หมดอะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ขาย เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นโคมไฟนี่หว่า ข้างหน้ามีม้าด้วยว่ะเดี๋ยวเราไปหลอยม้าดีกว่าวะ อ่ะพวกเรา น้องนูบยังของแน่นตัวเลยนะ ไปครับไปครับนู่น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 มีม้าด้วยว่ะเดี๋ยวเราจอดจอดแวะแวะหลอยม้าดีกว่า นี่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 มีบ้านใหญ่ด้วยเนี่ย เออมีทั้งม้ามีทั้งบ้านใหญ่ ต้องใส่แล้วชั่วโมงเนี้ยเฮ้ยโหมันยิงเลย เออ อืม อืม เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วเออเราหลอยม้ามาได้ป่ะ ขี่ได้ไหม เอ้าแล้วมันขี่ไม่ได้ปะ ขี่ยังไงวะเฮ้ย เอาเอา เอาใครล้มม้าวะน่ะ เฮ้ยแต่มันไฟไหม้นั่นน่ะ มันจะไปได้เหรอ เฮ้ยไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันโหดจังวะ อืมอืมอืมโหอย่างโหดเลย ข้างในมีอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดูแล้วมีราคาของมีราคาเก็บก่อน ของไหนมีราคาเราเก็บก่อนเอ้ยมาจากไหนเนี่ยอืม อืม ทุบทุบ ไหนมีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรมีราคาเลยวะเฮ้ย มันเหมือนเป็นห้องเรียนมากกว่าเป็นห้องสมบัติไงไม่รู้อะ เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรตาแดงๆด้วยวะ เราเพ่นก่อนดีกว่าไหม เฮ้ยแล้วทำไมตัวนั้นมันตัวกระพริบกระพริบอยู่งั้นน่ะ เอามันขีดเหรอ ไปโดนอะไรขีดอ่ะเฮ้ย เอ้ามันเป็นไรอ่ะ เอ้า แล้วทำไงวะน่ะ เราต้องปล่อยมันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราค่อยไป ชุบมันที่เมืองแล้วนะ ไปก่อนละ ไปละไปละยาวเลยยาวเลย อันนี้อะไรเนี่ยมันเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห น่ากลัวว่ะ เราอย่าเข้าไปเลยดีกว่าเราเอาเราเข้าเมืองดีกว่าว่ะ ดูทรงละ เราเข้าเมืองดีกว่าเราจะเผื่อเราจะชุบเพื่อนได้ว่ะ เฮ้ยแต่เกมนี้มันก็คล้ายๆกับไอ้ ไอ้เดดเดดรอนะไอ้รถไฟนั่นอะ เมื่อไหร่จะถึงเมืองวะเนี่ย อ๋อนี่ไงถึงแล้วใช่ไหม เออถึงแล้วไอ้ เอาของไปขายก่อน อ้าวใช่ป่าวะเนี่ยมันใช่ที่ขายป่าวะเนี่ย ใช่ที่ขายป่ะ อ๋อนี่นี่นี่มันขายตรงนี้ เออได้ราคาอยู่เฮ้ยอันนี้ขายไม่ได้เหรอ เอ้า ถังน้ำมันขายไม่ได้ป่ะ รีโมท <laughs> ขายรีโมงรีโมทมาขายหมดอ่ะ ผีเผลอขายหมด เออว่ะ เอาเรื่องเอาแล้วจะชุบไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเอาเอา เอาอันนี้มาติดหน้ารถดีกว่าไม่ไปติด เอาเฮ้ย เอาแล้วมันลากไม่ได้ มันหนักเหรอ เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ อ๋อมันเอาไว้ใช้ได้ เฮ้ยแล้วเรา ไปซื้อของเป็นแพทย์สนามไงวะเนี่ยอันนี้ปะเนี่ย เออนี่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 เดี๋ยว ซื้อก่อนโอ้ห้าสิบบาทเลยเหรอ อันนี้อะ เมดคิดเหรอ เดี๋ยวซื้อต้องเอาไปให้เอาไปใช้กับเพื่อนก่อน มันจะเกิดไหมนะมันเอื้อเอื้ออย่างเดียวเลย เอาแล้วตัวมันอยู่ไหนวะเฮ้ย ใช้ยังไงอ่ะ เอาแล้วใช้ยังไงวะเฮ้ย เอามันเอื้อเอื้ออย่างเดียวเลยอะ ใช้ไม่ได้ว่ะ มันกลายเป็นผีไปแล้วเออ นี่อะไรอ่ะออกกระสุน เดี๋ยวผมไปหาซื้อไอ้นี่มั้งดีกว่าปืนปืนอะไรพวกนี้มา ลูกซองคู่ใจ นะ เอ็ม วัน นี่อะไรเนี่ยเออช็อตกัน เออ โอ้โหกระสุนนะ เฮ้ยไม่มีตังค์ซื้อกระสุนว่ะทำไงวะเนี่ย สวยแล้ววะ อันนี้มันกระสุน เอ็ม วัน น่ะ เอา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 อยู่ดีกระเด็นมันเฉยเลย เออ อันนี้กระสุน กระสุน sniper กระสุน เอ็ม วัน เฮ้ยผมมีแต่ลูกซองอ่ะ แล้วจะช่วยไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยไอ้นี่มัน มันเอื้อเอื้ออย่างเดียวเลยเฮ้ย ไปเถอะเราไปต่อดีกว่า เราคงต้อง ปล่อยมันไว้แล้วล่ะ อยู่ดีมันก็เอื้อเอื้อ เออ เฮ้ยมีประภาคารว่ะ เอาแวะไปดูหน่อยแล้วกันนะ แต่ผมลูกซองผมไม่มีกระสุนเลยดิมีแค่แปดนัดเองว่ะ อืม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 ตามไว้ก่อน โอ้ไม่มีอะไรเลย มีกระดาษหนังสือพิมพ์โฮ่ชีวิตกับลูกเต๋า เฮ้ยอันนี้นี่ว่า เฮ้ยเราไปหลอยม้าดีกว่าวะข้างล่างมันมีไอ้ตัวนั้นถือ ถือปืน เฮ้ยมันยิงมันยิง ยิงว่ะ อืม ขี่ได้ไหม ขี่ยังไงวะ เอาเฮ้ยเข็มม้าเข้ากระเป๋าไปแล้ว โอ้ ไปครับไปครับ น่าสงสารว่ะไอตัวเนี้ยเฮ้ยโหอันนี้มันเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยว่ะ เป็นฟางว่ะ เฮ้ยเฮ้ยต้องแวะหน่อยละ ของท่าทางจะเยอะว่ะเนี้ย โอ้มีรูปปั้นบานเลยเอาไปหลอยรูปปั้นดีกว่า มีหมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืม ว้ารูปปั้นนะ เฮ้ยไปเอาม้ามาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ม้ามันแปลกๆว่ะ โอ้ตกใจนึกว่าม้ามันจะกัด ขี่ได้ไหม เฮ้ยแล้ว แล้วมันม้ามันไม่ไม่ไปเหรอเฮ้ย ไปสิเฮ้ย ไปเอาอ๋อซอมบี้มันกัดม้าอยู่ถึงว่าม้าไม่ไป โอ้ย ม้าตุยเลย โอ้โห เอ้ยว่าจะอยากจะขี่ม้ากับเขาเลยไม่ได้ขี่เลย ไป ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเล่นแล้วก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ยไอ้อันเนี้ยมันทรงเดียวกับไอ้นั่นเลยอะ แต่ฉากมันไม่มืดเท่า เฮ้ยปั๊มน้ำมันว่ะ ดูดิโหอยู่กันเป็นพืบพลับ อืมอืม อืมอืมอืม อืมทุบทุบ อย่างเดียว ปะทะปะทะร่างกายพร้อมปะทะเออเออ ร่างกายพร้อมปะทะ ไม่ค่อยจะมีของหรอเฮ้ยโหรูปปั้นอันใหญ่ เก็บสิครับรออะไร นี่มีอะไรด้วยเนี่ยไอ้มีพระเทปอะไรไม่รู้ เฮ้ย ไปปล่อยให้มันตีทำไมเราเออ อะไรอ่ะ เฮ้ยเล่นแล้วก็เพลินนะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ย ไปไปไป เอาเมืองดีกว่าปะพวกเรา เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วย เฮ้ยมีไม้อีกแล้วไม้เยอะเลย แวะก่อนแวะก่อนม้าตาแดงม้าตาแดง บวกบวกหมาป่ามันก็ดูหน้าท่าท่าทางน่ากลัวว่ะ เดี๋ยวม้าตาแดงเฮ้ยทำไมม้ามันตาแดงวะ เฮ้ยเฮ้ยจะขีดแล้วนะ อือ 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 อือเออโหเกือบเกือบขีด เอออืม เฮ้ยอะไรเนี่ยมีไอ้ม้าเอาเอาไอ้นี่มันมาจากไหนวะเนี่ยเออ เอาเอาขีดไปหนึ่งแล้วเฮ้ย เอาหัวจุ่มหัวจุ่มเลยโอ้ย อ๋อดูน้องนุ๊กขีดหัวจุ่มไปแล้วอ่ะเอ้ย เออ ไปดีกว่าไปดีกว่าเที่ยงคืนละอันนี้เดี๋ยวเล่นต่อเนื่องไปเลยมันจะติดลม อันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เออ ไปครับไปครับไว้เจอกันโอกาสหน้า เพราะวันนี้สนุกมากเลยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากที่แวะมาเล่นด้วยกันนะขอบคุณคาโก้น้องนูบแล้วก็ อาร์ ไอ พี ด้วยนะ